ถ้าเราได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเนี่ยเราอาจจะรอดปลอดภัยเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง สวัสดีค่ะ ชื่อนายรัตน์กล้าวิเศษ อายุ 63 ปีค่ะ อดีตข้าราชการครู ตำแหน่งสุดท้ายครูเชี่ยวชาญค่ะ ในอดีตนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องทำงานมาก มีปัญหาความเครียดเรื่องของงานนะคะ เพราะว่าอยู่กับเด็กจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยเด็กก็มีปัญหาหลากหลายค่ะ สิ่งหนึ่งที่เรามีความเครียดก็คือปัญหากับสุขภาพด้วยนะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ได้มาพบกับดร.ปิยา คือจริงๆแล้วรู้จักกันมานานแล้วค่ะ แต่ว่าดร.ปิยาเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องอาหารการกินมาโดยตลอดนะคะ ที่บ้านเนี่ยค่ะจะมีพี่น้องที่เป็นโรคเกี่ยวกับความดันโลหิต เท่ากับว่าทุกคนเป็นความดันโลหิตสูงหมดเลยค่ะ เหลือตัวเองเป็นคนสุดท้าย พอเห็นท่านดร.คุยเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมตัวหนึ่งนะคะ เราเรียกกันว่านวัตกรรมวัฒนชีวา ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้เราดูทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นผลผลิตที่มาจากพืช ซึ่งลักษณะของสิ่งที่ได้มาไม่มีสารเคมีเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเนี่ยเราอาจจะรอดปลอดภัยเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง ดังนั้นนะคะก็เลยเรียนถามท่านดร.ว่าถ้าเรารับประทานตัวนี้ค่ะมันจะช่วยได้ไหม ท่านดร.ก็เลยกรุณาส่งเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมวัฒนชีวามาให้อ่านนะคะ ก็เลยตัดสินใจลอง เมื่อเราลองแล้วเนี่ยรู้ได้เลยค่ะว่าร่างกายเราเนี่ยสดชื่นขึ้นมาก ตื่นเช้ามาเรามีความรู้สึกว่า เราแบบเหมือนกระฉับกระเฉงนะคะ แล้วก็ในส่วนของชีวิตที่เราเคยออกกำลังกายหนักๆอาทิเช่น เคยไปวิ่ง 10 กิโลเมตรนะคะ คือ 5 กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับว่าเราได้มาหลายทริปแล้ว เราก็เลยอยากลองว่า 10 กิโลเมตรเป็นยังไง ปรากฏว่าเราทำสำเร็จนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าเมื่อร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ไม่ได้แข็งแรงจากการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่แข็งแรงจากนวัตกรรมตัวนี้ ซึ่งช่วยทำให้ เหมือนกับเสริมสร้างในส่วนที่ร่างกายเราต้องการนะคะ ดังนั้นเนี่ยนวัตกรรมตัวนี้ช่วยเรื่องสุขภาพเรื่องของความอ่อนเยาว์ เกษียณอายุมาแล้ว 3 ปีนะคะ กลับไปที่ทำงานเดิม เด็กๆ หรือน้องๆทักว่าอาจารย์คะไปทำอะไรมา ดูแข็งแรงดูสดใสกว่าตอนทำงานอยู่อีก ก็ต้องขอบคุณนวัตกรรมวัฒนชีวาที่ช่วยทำให้เกิดสิ่งนี้ในเรื่องของสุขภาพผิวพรรณและความแข็งแรงของร่างกายค่ะ
ค่ะสำหรับไลน์ของอาจารย์ตุ๊กเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผู้บริโภคนวัตกรรมวัฒนชีวาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยท่านอายุ 63 ปีแล้วเนาะท่านก็เลยสนใจอยากจะได้นวัตกรรมที่มันสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายให้ย้อนวัยขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นพอทานไปได้แล้วสักประมาณ3เดือนเนี่ยนะคะท่านรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้ถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือว่าจะไปช่วยเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้ เทโลเมียร์นี่จะเป็นตัวที่สำคัญมากเลยนะคะในระดับโครโมโซม ซึ่งถ้าเทโลเมียร์สั้นมากเราก็จะแก่เร็ว แล้วก็จะเกิดโรคเสื่อมถอยทั้งหลายที่มาพร้อมอายุที่เพิ่มขึ้นเบาหวานความดัน แม้แต่มะเร็งก็เกี่ยวข้องกับการสั้นลงของเทโลเมียร์นะคะ พอท่านทานไปแล้วเนี่ยก็พบว่า ทำไมท่านรู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ ภาวะที่อ่อนเพลียง่ายๆเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้ว ถึงแม้ว่าจะนอนน้อยไม่ถึง 6 ชั่วโมงเนี่ยตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นแจ่มใส มีสมาธิมากขึ้น และที่สำคัญก็คือความดันโลหิต ความดันโลหิตท่านนี่ไม่ได้สูงเพิ่มขึ้นค่ะ ตรงกันข้ามเลยค่ะ กลับลดลงมาเข้าสู่ระดับปกติได้ อันนี้ก็มีงานวิจัยชัดเจนเลยนะคะ ว่าถ้าเทโลเมียร์ยาวขึ้น ความดันโลหิตจะดีขึ้นด้วย